สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 31 เดือนธันวาคมนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นนะฮะแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex4You กับ PROMOTION ใหม่ รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์นะครับผมเพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับ PROMOTION ของเรา XM วันสุดท้ายแล้วนะครับ PROMOTION โบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เราจะพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวข้องกับประเทศจีนก่อนครับ แล้วก็จะย้อนกลับมาดูข่าวเกี่ยวกับราคาน้ำมันนะครับ สำนักข่าว TNN WORLD นะครับรายงานว่า 2 บริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ในเกาหลีใต้และสหรัฐ เริ่มวิตกกังวล กรณีทางการจีนยังสั่งล็อกดาวน์เข้มนครซีอานนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต่อเนื่อง ชี้ว่าการระบาดของไวรัสแล้วก็การล็อกดาวน์เข้มงวดในซีอานเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีสำคัญของจีน อาจจะกระทบต่อการผลิตชิปของบริษัทครับ ข้อมูลตัวเลขอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมาธิการสาธารณสุขแห่งชาติจีนระบุว่า นครซีอานนะครับรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มกว่า100 รายของวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ยอดสะสมตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 1,100 คน นับตั้งแต่เริ่มการแพร่ระบาดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาครับส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องล็อกดาวน์นครซีอานซึ่งมีประชากร 13 ล้านคน มาตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับการระบาดเป็นกลุ่มก้อนขออภัยครับเป็นกลุ่มก้อนในอีกหลายประเทศทั่วโลกแต่เจ้าหน้าที่ของนครซีอานนะครับใช้มาตรการเข้มงวดในการเดินทางภายในเมือง และก็ออกนอกเมืองตามคำสั่งของรัฐบาลกลางที่กรุงปักกิ่ง ขอให้ดำเนินการควบคุมการระบาดให้ได้อย่างรวดเร็ว โดยยังไม่มีกำหนดสิ้นสุด ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ที่สุดของจีนนะครับนับตั้งแต่การล็อกดาวน์เมืองอู่ฮั่นยาวนาน 76 วัน ระหว่างวันที่ 23 มกราคมถึง 8 เมษายนปี 2020 ครับมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดดังกล่าวนะครับทำให้ Samsung Electronics ของเกาหลีใต้ แล้วก็ Micron Technology บริษัทสัญชาติอเมริกัน 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกด้านการผลิตชิปหน่วยความจำซึ่งล้วนมีฐานการผลิตอยู่ในเมืองซีอานเนี่ยออกมาเตือนว่าการล็อกดาวน์จะส่งผลกระทบกับฐานการผลิตในพื้นที่นครซีอาน และก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อห่วงโซ่อุปทานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งครับ ข่าวต่อมาครับเราไปดูครับทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีการเปิดเผยผลสำรวจ ระบุว่าผู้บริหารของบริษัทน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติในสหรัฐคาดว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตและก็ขุดเจาะน้ำมันมากขึ้นในปี 2565 นี้ตามราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันบรรดาผู้บริหารก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับผู้บริหาร 49% ที่ตอบแบบผลสำรวจของธนาคารกลางสหรัฐสาขาดัลลัสเขาบอกว่าบริษัทของพวกเขาตั้งใจจะเพิ่มกำลังการผลิตในปี 2565 ขณะที่ 15% ตั้งใจจะรักษากำลังการผลิตไว้ที่ระดับเดิม แล้วก็ 13% จะมุ่งเน้นการลดภาระหนี้สินของบริษัท ปัญหาติดขัดในห่วงโซ่อุปทานที่มีมากขึ้นประกอบกับเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวอาจนำไปสู่ปัญหาความล่าช้าและก็ส่งผลกระทบต่อการขุดเจาะและก็ดำเนินการโครงการให้เสร็จสิ้นในปี 2565 นะครับผู้บริหารรายหนึ่งระบุขณะที่บางส่วนนะครับเผยว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทประสบกับปัญหาการสรรหาแรงงานที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็รายงานว่าดัชนีคาดการณ์แนวโน้มตลาดน้ำมันในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยปรับตัวลดลงจาก 58.9 จุดในไตรมาสที่ 3 ปี 64 สู่ 53.2 จุดแต่นับว่ายังอยู่ในเกณฑ์บวกขณะเดียวกันครับดัชนีต้นทุนปัจจัยการผลิตพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยปรับตัวขึ้นจาก 60.8 จุดในไตรมาสที่ 3 สู่ 69.8 จุดในปัจจุบันนี้ครับอย่างไรก็ตามครับข้อมูลโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผู้ตอบแบบสำรวจคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันจะอยู่ที่ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงเดือนธันวาคมปี 65 ขณะที่คาดการณ์ว่าราคาก๊าซธรรมชาตินะครับจะอยู่ที่ 4.06 ดอลลาร์ต่อ MMBTU ครับซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นตัวเลขในระดับที่ใกล้เคียงกันกับปัจจุบัน ข่าวสุดท้ายครับนักลงทุนครับเราจะพาทุกท่านไปดูข่าวเกี่ยวกับ น้ำมันที่ประเทศจีนกันบ้างดีกว่าครับมีการรายงานเข้ามาตัวนี้เป็นข่าวเก่าของเมื่อวานนี้นะครับจีนหั่นโควต้านำเข้าน้ำมันดิบปี 65 รอบแรกนะครับมอบโควต้าเกือบครึ่งให้โรงกลั่นรายใหญ่ รัฐบาลจีนนะครับลดโควต้านำเข้าน้ำมันดิบสำหรับโรงกลั่นน้ำมันเอกชนแล้วก็มอบโควต้านำเข้าน้ำมันส่วนใหญ่ให้กับโรงกลั่นขนาดใหญ่ที่สร้างมลพิษน้อยกว่าด้วยความต้องการที่จะผลักดันให้เกิดการปฏิรูปภาคอุตสาหกรรมนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยได้มอบโควต้านำเข้าน้ำมันดิบจำนวน109ล้านตันแก่โรงกลั่นเอกชน 42 รายในการมอบโควต้ารอบแรกของปี 2565 ซึ่งน้อยกว่าโควต้าในรอบแรกของปีนี้อยู่ที่ 11% ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการจัดการโควต้า 40% ยังเป็นการมอบให้กับบริษัทรายใหญ่อีก 3 บริษัทนะครับตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปถามว่าข่าวดังกล่าวนี้กระทบกับราคาน้ำมันหรือเปล่านะครับเมื่อเช้านี้ผมดูแล้วเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็ยังไม่ได้มีการย่อตัวอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความคืบหน้าเพราะว่าทางการจีนเนี่ยเขาเคยตั้งเป้าเอาไว้แล้วนะครับว่าในปี 2030 นี้เนี่ยเขาอาจจะมีการเร่งนะฮะกระบวนการผลิตมีการก่อสร้างต่างๆทำให้เกิดนะครับการปล่อยก๊าซที่มันกระทบกับภาวะโลกร้อนเนี่ยสู่ระดับสูงที่สุดเลยล่ะแต่พอในปี 2060 นะครับเขาจะ ทำให้นะฮะในส่วนของตัวก๊าซที่ทำให้โลกร้อนตัวนี้กลับมาเหลือศูนย์ให้ได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเทศจีนเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเขาไม่ได้นิ่งดูดายเกี่ยวกับปัญหาภัยโลกร้อนในปัจจุบันนี้ครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นครับทุกท่าน สวัสดีครับ